รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้อากาศดีมากเลยนะคะคลิกไอเดียวันนี้เราอยู่กันที่บ้านปลาภูทอกนะคะอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะเรียกได้ว่าวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้นะคะวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยดำอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยซึ่งตอนนี้ถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากข้อเด่นของจุดท่องเที่ยวแห่งนั้นนะคะคือว่านักท่องเที่ยวไปตอนไหนเนี่ยชาวไทยดำเขามีกิจกรรมให้ชมตลอดเลยนี่ก็ได้รับการแนะนำมาจากประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปเที่ยวกันเลยค่ะ ตอนนี้ลงพื้นที่แล้วนะคะเป็นพื้นที่หมู่บ้านไทยดำจังหวัดเลยค่ะเพราะนั้นแล้วเราก็ต้องแต่งตัวให้เหมาะกับพื้นที่ด้วยนะคะแต่ว่าเรื่องราวของชาวไทยดำนะคะจะเกี่ยวข้องในจังหวัดเลยยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดคุยกับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยนะคะพี่แจ่มไคลิกาศิลปภาเดโชค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องแอ
ทำไมพี่แจ่มแนะนำให้มาที่นี่ก่อนเลย
ตรงจุดนี้นะคะจะบอกว่ามีที่เดียว
อือหือ
ในภาคอีสานเรานะคะเป็นหมู่บ้านไทยดำนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ บ้านนาป่านาดนะคะตำบลเขาแก้วอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ
อืม
ตรงนี้เขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวว่าทำไมเรียกไทยดำการแต่งกายนะคะ
ค่ะ ค่ะสงสัยอยู่
จะเป็นเสื้อผ้าสีดำเห็นไหมคะ
อ๋อ
เราเห็นลูกๆหลานๆแล้วก็ใช่ใช่
เอาลูกๆอ๋ออันนี้ ไม่ไทยไม่ดำแล้วอันนี้ไทยชมพูแล้ว
อันนี้ไทยไม่ดำอันนี้ไทยชมพูอันนี้ประยุกต์อันนี้ประยุกต์ได้นะคะ
โอ้ยเลือกมาผิดตัว
ตรงนี้จะเป็นเอกลักษณ์ไทยดำเนี่ยเขาจะมีทั้งเรื่องของ ภาษาที่เป็นภาษาของเขาเองนะคะแล้วเขาก็มีตัวอักษรเขาด้วยนะคะเขาเข้ามาในประเทศไทยเราเนี่ย
อืม ค่ะ
เมื่อ รัชกาลที่5นะคะที่อพยพเข้ามานะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาตั้ง ถิ่นฐานนะคะ เป็นชาติพันธุ์ไทยดำนะคะ
อือฮึ
ที่แนะนำมาที่นี่ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่ามีหนึ่งเดียวนะคะที่น่าสนใจนะคะ
อ๋อ
แต่ว่า อยากทราบรายละเอียดลึกๆกว่านี้ไหมคะ
อยากทราบมากเลยนะคะ
อ๋อวันนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปพบกับ ดร.เพชรตะบองไพศาลนะคะซึ่งท่านเป็นประธานชมรมนะคะไทยดำนะคะที่นี่นะคะ
อือฮึ อ๋อ
เดี๋ยวเราไปคุยกับท่านเลยดีไหมคะ
ดีค่ะดีค่ะงั้นเชิญพี่แจ่มนำเลยนะคะ
โอเคค่ะ ค่ะค่ะ
ตอนนี้เราก็มานั่งเย็นๆนะคะ อยู่กับท่านประธานชมรมไทยดำ
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะต้องขออนุญาตให้ทางท่านประธานได้แนะนำตัวเองนิดหนึ่งค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อเพชรตะบองไพศาลนะครับเป็นประธานชมรมไทยดำที่บ้านนาปนาดนี่นะฮะ
ค่ะ ตรงจุดบริเวณตรงนี้เราเรียกเป็นพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมคะท่านประธาน
ครับ
จุดเริ่มต้นมายังไงอะคะ
จุดเริ่มต้นก็เรา มีของเก่า โบราณอะไรหลายอย่างอยู่ก็ไม่รู้จะไปเก็บไว้ที่ไหนนะฮะ
อ๋อ
เราก็เลยทำมีเสื้อผ้าเครื่องประดับอะไรพวกนี้นะที่เป็นของมีค่าแล้วก็เป็นตำราเป็นอะไรไง
อะไรบ้างอะ
ก็
อืม
เราเก็บไว้มัน สูญหายไปบางส่วนแล้วไง
ประวัติของชาติพันธุ์ไทยดำเนี่ยเราอพยพย้ายถิ่นมาจากไหนยังไงคะหรือว่าเราอยู่ที่นี่เลย
เรามี พื้นที่พื้นดินอยู่นะอยู่ที่ดินแดน12จุดไทยนะ มีเมืองแถนเป็นเมืองหลวงนะ ดินแดน12จุดไทยนี่ก็อยู่ตอนใต้ของประเทศจีน
ค่ะ
อยู่เหนือประเทศลาวตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเวียดนามเราอยู่ตรงนั้นก่อนนะ เมื่อเกิดศึกสงครามฮ่อ เราก็ได้อพยพเข้ามากับแม่ทัพไทย มาประมาณปีพ.ศ. 2423นะ ไปอยู่ที่จังหวัดลพบุรีก่อนนะในเบื้องต้น
ค่ะ
แล้วอยู่ที่นั่นได้ประมาณ8ปี พวกฝรั่งเศสตอนนั้นล่าอาณานิคมอยู่ก็มาช่วยปราบฮ่
อืม
อ แตกกลับไปแล้วก็มาเอาไทยดำเรากลับ
อื ม อ๋อ
คืนไปสู่ เมือง12จุดไทย
ค่ะ
แต่เราไปก็
อืม
อยู่ไม่ได้เนื่องจากว่าบ้านเมืองเราถูกทำลายไปเยอะแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เรา ไม่อยากอยู่ใต้อิทธิพลของฝรั่งเศส
อืม
ด้วย เราจึงได้กลับเข้ามาในที่นี้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
เมื่อปีพ.ศ. 2450
โอ้นานมากที่เรามาอยู่ตรงนี้นะคะพอมาเป็นพิพิธภัณฑ์ก็
กลับมาอีกครั้ง
ค่ะ
เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมคะพี่แจม
ใช่ใช่ค่ะค่ะตรงนี้
ถ้าอย่างนักท่องเที่ยวมาปุ๊บเนี่ยนะคะทางกลุ่มเราเองเราจะรับนักท่องเที่ยวกันยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเราไม่ได้ที่จะคิดให้เป็น แหล่งท่องเที่ยวแต่อย่างใดนะเราทำพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาเพื่อรักษาวัฒนธรรมของเรานะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เป็นแหล่งสืบสานเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนไทยดำแต่เผอิญว่ามีพี่น้องเรา มาแล้วรู้สึกว่ามันแปลกแล้วก็น่าศึกษานะก็เลย
ค่ะ
อยากให้เราเป็นแหล่งท่องเที่ยว ของชุมชนด้วยแล้วก็ เราค่อยๆทำไปตาม อัตภาพของเรานะฮะแล้วก็
อืมอย่างพิพิธภัณฑ์ที่ดรบอกนี่ก็จะมีเรื่องของเสื้อผ้า
ใช่ฮะ
เครื่องใช้
ใช
ใช่
เครื่องใช้นี่มีอะไรที่แตกต่างที่แบบเป็นลักษณะของไทยดำอย่างนี้เลยค่ะ
้
เครื่องใช้ก็จะเป็นเครื่องทอผ้าเครื่องทำมาหากินอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อ๋อ
อุปกรณ์ทำไร่ทำนาอะไรนะแล้วก็การอุปกรณ์การจับสัตว์อย่างเงี้ยนะเครื่องประดับอะไรเงี้ยที่
อืม อ๋อ
อย่างเสื้อผ้าแทรกนิดหนึ่งค่ะ
มันลงเรือ
อ่ะนั่นสิคะ
เขาจะมีเอกลักษณ์ตรงเนี้ยค่ะกระดุมเนี่ยค่ะกระดุม
อ๋อถึงจะเป็นสีอื่นก็จะต้องมีสีดำ
ใช่กระดุมจะต้อง
ครับ
เป็นแถบมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เป็น
กระดุมเม็ดผีกระดุมผีเสื้อ
เงิน
อ๋
กระดุมเงิน
อ่าใช่กระดุมเงินนะคะ
อ
เป็นผีเสื้อ
จะเป็น
นี่
นะ
เฉพาะ
ยืมมาจากตรงนู้นนะคะ
ค่ะยืม
ใช่ ต้องมีกระดุม
<laughs> ที่จริงต้องเป็นสีดำเนาะเป็น
สีดำแต่
ถ้าอย่าง
เอกลักษณ์อะไรอย่าง
เป็นชุดใน
ผู้ชาย
เงี้ยใช่ค่ะค่ะ
ชุดแบบนี้เป็นชุดในราชสำนักชุดในวัง
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อชุดในวัง
ถ้าเราอยู่ในรั้วในวังเท่านั้นที่จะแต่งชุดที่เป็นสีสันได้ในอดีตนะ
ค่ะ แต่ง ค่ะ เป็นสีสันค่ะ
อ่า
ปกติชาวบ้านก็จะเป็นสี
ครับชาวบ้าน
อันนี้ก็
ดำ
ก็จะเป็นสี
จะปักอย่าง
ทั้งหมดใช่
ดำนะ
สวยงาม
ค่ะสีดำทั้งหมด
สีดำ สีดำ
ค่ะแต่ถ้าผู้ชายนี่ต้องเป็นต้องมีหมวกต้องมีอะไรอย่างนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ใช่มีผ้าพันศีรษะเป็นสีดำนะ
อ๋อ
ถ้าสีขาวก็จะเป็นงานศพนะ
อ๋อ
สีดำเป็นเอกลักษณ์
คือเอกลักษณ์ของเราคือเป็นชุดสีดำ
เสื้อผ้าผ้าไหมตัวยาวๆหน่อยนะ
อืม อ
สีดำมีกระดุม
ืม
ผ่าอกก็มีกระดุมเฉียงแบบนี้ก็มีนะมีหลายแบบนะของเรามีชุดหลายแบบ
ค่ะ ก็จะมีหลายแบบ มีหลายแบบ เวลานักท่องเที่ยวมาเขาติดใจตรงไหนบ้างคะ
<laughs> เขามาเห็นการแต่งกายเราก็ติดใจแล้วนะฮะว่าโอ้มันสวยงามแปลกตาไม่เคยเห็นที่ไหนอะไรเงี้ยมาเห็นรูปทรงบ้านเรือนเป็น
ค่ะ
อืม
อะไรเป็น ปัตยกรรมสถาปัตยกรรมที่ว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ
อืม
ซึ่งมันก็แปลกตาในเข้ามาเห็นบริเวณนี้ก็ตื่นเต้นแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืมค่ะ
ครับ
ภาษาโดยเฉพาะภาษาอยากให้ทักทายเป็นภาษาไทยดำสักหน่อยค่ะสวัสดีท่านผู้ชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ ครับ อืม ครับเรามีภาษาพูดภาษาเขียนของตนเองนะฮะมีมานานแล้วนะ
ค่ะ
ชายดำเวลาเจอกันก็ ขั้นหรอกว่า
อืม
ขั้นหรอกว่า
สวัสดีครับเหรอคะ
ขั้นหรอกว่า
อ๋
สวัสดีครับ
ขั้นหลอ
อ
สวัสดี
กว่า
ขั้นหรอกว่า
ขั้นหลอกว่าสวัสดี
ขั้นหรอกว่า ขั้นหรอกว่า
ขั้นหลอกว่า
อืม
ขั้นหรอกว่า
อืม
ฉันเหรอคะค่ะ
เขาก็จะบอก
อืม
ค่ะ
ขั้นเหรอแต่ว่าขั้นเหรอ <laughs> สบายดีไหมก็สบายดี
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวว่า
ค่ะค่ะ
เอออย่างนี้น่ามาศึกษา
<laughs> ใช่ใช่ค่ะค่ะมาแป๊บเดียวไม่ได้
มาแป๊บเดียวไม่ได้ท่านผู้ชมก็มาเรียนภาษาไทยดำด้วย
ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
นะคะ
ครับ
แล้วเรื่องการแสดงล่ะคะ การแสดงเรามีการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของเราไหมคะ
เวลานักท่องเที่ยวมาเราก็พาชมพิพิธภัณฑ์แต่งชุดนะไทยดำนะถ่ายภาพเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะตรงนี้ไม่มีเราไม่ได้
ค่ะ
อืม
เก็บนะฮะ
ค่ะ
แต่เราก็มีตู้บริจาคไว้ให้ท่านสนับสนุน
ค่ะค่ะ ค่ะ
มีพาเล่นมะกรลอดห่วงตรงนั้นนะฮะ
อ่าเมื่อก่อนโลก
โยนเสียงทายนะ
อ๋อ
องค์สมกับหม่อมสลาลีก็มาทำแล้วนะโยนแล้วนะฮะ
เหรอคะอื
พระองค์ท่านก็ชวน
เดี๋ยวเราจะได้ชมการแสดงใช่ไหมคะ
แล้วก็มีการแสดงนะ
อ่า ค่ะค่ะ
ทำตุ้มนกตุ้มหนูทำตุ้มหัวใจนะ
ค่ะ อ่า
ที่แขวนอยู่นะฮะทำตุ้ม
ค่ะค่ะ
อืม
เป็นของที่ระลึกของฝากนะ
เขาบอกว่าหัวใจที่นี่
อ๋อ
ใช
ทางไทยดำจะมอบไปให้แค่3ดวงถูกต้องไหมคะอ่านะคะอีกดวงหนึ่งก็คือเป็นของเราเองนะคะเดี๋ยวจะเป็นรูปหัวใจที่เราจะได้ติดนะคะ
่ ใช่ ฮะ ใช่ ฮะ ใช่
เหรอคะ
สามดวงใช่
อ๋อ
นักท่องเที่ยวมาเราจะมอบให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
นะเป็นตุ้มหัวใจ
ค่ะ
ฝากนะฮะอย่าลืมไทยดำนะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อะไรประ
ค่ะ
<chuckles> ฝากใจกันไว้
มาณนี้
ค่ะ
เนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วช่วงนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตดูเรื่องการแสดงได้ไหมคะดร
ค่ะ
อ๋อได้
คะ
ค่ะ ฉะนั้นช่วงนี้เราไปชมการแสดงค่ะค่ะ
นักท่องเที่ยวมาเป็นกลุ่มอย่างนี้มีหลายท่านบอกว่าทำไมไม่จัดให้
ค่ะ
วันหนึ่ง เช้ารอบหนึ่งบ่ายครั้งหนึ่งเพราะว่าคนแสดงจะได้ไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อื
<chuckles>
มอันนี้แสดงทั้งวันนักท่องเที่ยวมาตอนไหนก็ได้ชมตอนนั้นใช่ไหมคะค่ะค่ะ
แต่เราก็ ใช่ใช่ ทีนี้เราก็สงสารนักท่องเที่ยวเหมือนกันเขาไม่ได้เลือกที่จะมาตรงเวลาเท่าไหร่นักนะฮะ
ค่ะ
อือฮึ
เขามา9 คน 10 คนหรืออะไรเนี่ยถ้าผมอยู่ผมก็บอกว่ามาจากไหนเอานั่งก่อน
อ
อืม
ผมจะเล่าอันนี้ให้ฟัง
ื ม
ค่ะ
ก่อนไทยดำเป็นใครมาจากไหนใช่ไหมท่านอยากรู้อะไรผมจะเล่าให้ฟังก่อนเสร็จแล้วเราก็พาลำสนุกสนานนะมาที่นี่
วันนี้เตรียมในรายการนี้มีกี่ชุดยังไงบ้างคะ
วันนี้เราก็หนึ่งเราก็จะ พา
ชุดที่จะแสดงค่ะ
ท่า ร้องเพลงไทยดำลำพันธ์
ค่ะ
ไทยดำลำพาน
นะเพราะว่าเป็นเพลงที่โด่งดังรู้จักกัน
เคยได้ยินไหมคะน้องแอ๊เคยได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
อ่า
15 ปี
ใช่
สิบห้าปีที่ไทย
<laughs>
ปีไต้เฮาห่างแดนดินนะฮะก็จะ
เฮานะคะ อ่าใช่
ค่ะ
มีเด็กๆแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่มา
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ร้องเพลงไทยดำเสร็จแล้วก็จะมีชุดการแสดงอะไรต่อ
ทำท่าประกอบจังหวะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
จากนั้นเราก็จะแซปางนะเป็นการเต้นรำที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยดำนะเป็นเฉพาะเลยนะ
ค่ะ
แซปางเป็นการเต้นรำไหว้ผีมดนะ
แซ่ปาง อ๋ออ๋อค่ะ
แล้วก็จากนั้นก็จะพาลำแคนแบบไทยดำทั่วประเทศไทยของ
ค่ะ
อืม
เรา
อือหือ
ลำแคนเสร็จแล้วก็มี
ได้ยินมาว่าทุกวันที่10ธันวาคมจะมีพี่น้องไทย่ดำ
ใช ใช่
อยากให้พูดถึงประเด็นนี้นิด
ใช่
อ่าค่ะ
หนึ่งค่ะใช่ค่ะค่ะ
อ๋อวันที่10 ธันวาเรามีวันนัดไทยดำทั่วโลกมาที่นี่นะฮะ
ค่ะค่ะ อืม อืม
เพราะว่าวันอื่นๆนั้นพี่น้องเราไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในเดือนเมษาเนี่ยไทยดำทั่วประเทศไทยทางภาคกลางเราจะจัดงานไทยดำอันนั้นการไปมาหาสู่กันจะยาก
ค่ะ อืม
เรา
อืม
ค่ะ
เลยวันที่10ธันวา
ค่ะ
ฝนไม่ตกอากาศก็ดีค่อนข้างหนาวด้วย
ค่ะ
พี่น้องจากลาวเวียดนามมา
ค่ะ
อือหือ
ง่ายนะอันนั้นเราก็ปีนี้เราจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่3 นะ
ค่ะ อ๋อครั้งที่สาม
ครับ
แต่ละปีจำนวนพี่น้องไทยดำที่มาร่วมประมาณเท่าไหร่นะคะเป็นพันเนาะ
โอ้ เป็นพันเป็นพันครับเป็น
อ๋อก็แล้ว
ค่ะ
พัน
แต่ว่าปีนั้นๆจะจัดที่ไหนอย่างไรเพราะว่าไทยดำเรามีอยู่กระจายไปหมดใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่า10ธันวาล็อกไว้ที่นี่
เราต้องมารวมที่นี่
มาที่นี่เลย
ที่นี่ครับ
อ๋อทำไมต้องมารวมที่นี่คะ
นะคะ
มันพี่น้องจากลาวจากเวียดนามสะดวก
อ๋อสะดวก
อ๋อจะมาง่าย
นะสะดวกตรงนี้นะ
อ๋อ
เอาละค่ะท่านผู้ชม
ไกล
ค่ะ
คะเดี๋ยวช่วงนี้ไปชมการแสดงที่ท่านประธานได้เกริ่นเอาไว้แล้วเชิญเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
ครับเชิญเลยครับกำเมยนะ
อ๋
เมย
<laughs> กันเลย
อ
15 ปี ที่ไต้เฮา ห่างแดนดิน เยอะเข้าไป จงเอ็นดู หมู่ข้าน้อยที่พลอยพัดมา เฮาคนไทย ย้ายกันไป ทุกถิ่นทุกทาง จงฮักกันเด้อ ไตดำเฮานา 15 ปี ไตดำเฮา เสียดายเด้ เข้าไป เมืองเฮาเพ แสนเสียดาย ผู้เจ้าเซินลา เฮือนเคยอยู่ ผู้เคยนอน ต้องจรจำลา ปะไฮ่ปะนา น้ำตาไตไหล 15 ปี ที่ไตเฮา ห่างแดนดิน เข้าไป จงเอ็นดู หมู่ข้าน้อยที่พลอยพามา เฮาคนไทย ย้ายกันไป ทุกถิ่นทุกทาง บัดนี้จากไกล ไปเสียดายเด้
รำด้วย รำด้วยก็ได้ รำด้วย เพิ่มพลังให้ปอดเราด้วย เออ โดนหมดหรือยัง เออ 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 เออ
หลังจากที่เราได้ชมการแสดงของชาวไทยดำไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ ช่วงนี้อยากจะแนะนำให้ท่านได้เห็นผลิตภัณฑ์ของชาวไทยดำนะคะ โดยแม่ๆเนี่ยตอนนี้ก็นั่งผลิตกันอยู่นะคะ แต่ว่าจะเรียกว่าอะไรอย่างไรสำคัญยังไง เดี๋ยวจะมาพูดคุยกับคุณแม่โกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ คุณแม่โกขาอันนี้เนี่ยเราเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน
อือหือ
ไทยดำที่หมอมดปลุกเสกเสร็จแล้วนะ
ล่ะคะ
จะเป็นบ้านอยู่เย็นเป็นสุข
อืม อ๋อนี่เดี๋ยวว่าถ้าแยกเป็นอย่างเดียวนี่นะคะนี่คือในส่วนของบ้าน
ค่ะ
ที่ความเป็นสิริมงคลที่เรามีความเชื่อว่าเทวดานะคะจะอยู่ในนี้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วถ้าอย่างนี้ล่ะคะต่อมานี่เราเรียกว่าอะไรคะแม่โกคะ
อันนี้ต่อมานี่ก็จะเป็นต่อเงินต่อทอง
อ๋อนี่บ้านต่อเงินต่อทอง
ถ้าคนร้ายมาไม่ดีก็จะออกไปต่อยเอานะ
อ๋อ
ปกปักรักษาไทยดำ
อืม ค่ะ อันที่3ลงมาแล้วคะแม่คะ
อันที่สามก็จะเป็นกล่องเงินกล่องทอง
กล่องเงินกล่องทอง
สมัยนี้เรียกว่าออมสิน
ออมสินอันนี้เป็นกล่องออมสิน
ค่ะ ค่ะ
และนี่ล่ะคะ
อันนี้จะเป็นบ้านนก
บ้านนก
บ้านนกไทยดำชอบเลี้ยงนกไว้ที่บ้านมันจะมีความสุขมาก
อ่า
เพราะว่าเช้ามานกก็คุยกัน วันนี้เราจะไปหาอาหารที่ไหน
อืม
หาตังที่ไหน
<laughs> อ่า
มาใส่บ้านให้ไทยดำให้ไม่อดให้อยาก
อืม
ตอนเช้าก็บินออกไป ตอนเย็นแล้วก็บินเข้ามา
อ่า
เพื่อคุยกัน เธอได้อะไรมาบ้าง ได้ข้าวมาไหม ได้อาหารมาไหม ได้ตังมาไหม ถ้าใครได้ตังมาก็มาหยอดใส่ออมสินนี้ไว้ให้เต็ม
อ๋อ นกจะคุยกัน
คุยกันค่ะแล้วมีความสุข
นะคะว่าวันนี้จะหาอะไรให้เจ้าของบ้านดีใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ให้อดให้อยาก
อืม โอ้ดีจังเลยนะคะแล้วล่างสุดล่ะคะ
ค่ะ ล่าสุดนี้ก็จะเป็นหัวใจพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
หัวใจเรามี4ห้องใช่ไหม
ค่ะ
ถ้านักท่องเที่ยวเอาไปไทยดำก็ต้องทำสี ว่างๆไว้ให้
ค่ะ
แล้วให้เติมหัวใจใส่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อเป็นกุศโลบาย
<laughs> ถ้าเอาไปปุ๊บนี่หัวใจ นักท่องเที่ยวต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
<laughs> ก็จะเป็นครบ4 ห้องโอ้ยดีจังเลยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ <laughs> ค่ะ
ทำยากไหมแม่โกค่ะทำยากไหมคะ
ยากค่ะ ยากยากมากเลย
กว่าจะได้แต่ละอันแต่ละอันแล้วใช้เวลาเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะเวลา 2-3 วันจึงจะได้อันหนึ่ง
โอ
ค่ะ มันทำยากกว่าจะเอาไม้นี่กงลงมาก็ยากมากต่อกันก็ยากค่ะ
้ อื ม เนี่ยอย่างที่คุณแม่กำลังทำกันอยู่นี่อันนี้จะเป็นส่วนประกอบของอะไรบ้าง
จะเป็นส่วนประกอบหัวใจค่ะ
หัวใจ
จะทำได้ 3ห้องแล้วก็มาต่อกัน
อืม ค่ะ
ต่อกันให้เป็น3ห้อง ทำได้ 3อันก็จะเป็น3ห้อง
อ๋อ อือหือก็เวลาที่ใครมาที่พิพิธภัณฑ์ไทยดำนะคะก็สามารถที่จะเลือก เขาเรียกอะไรตุ้มนกตุ้มโฮง
ตุ้มนกตุ้มหนู
อ๋อตุ้ม
<laughs>
ขออภัยนะคะตุ้มนกตุ้มหนูนะคะที่จะเป็นสินค้าที่ระลึกของชาวไทยดำเรียกได้ว่าเป็น
ค่ะ
handmade อย่างแท้จริงเลยนะคะแล้วก็แต่ละห้องแต่ละห้องนี้มีความหมายมากๆเลยราคาเราขายยังไงอะคะ
ราคานี้เป็นชุดหนึ่งมันจะ150
ถ้าอย่างอันนี้ล่ะคะ
ถ้าเป็นชุดเล็กอย่างนี้2อันนี้จะได้50 บาท
อ๋อเป็นบ้าน
เพราะไม่ได้ครบชุดเลย
แล้วก็หัวใจอันนี้50
จ้า
บาท
จ้า
นะคะแต่ไหนๆจะซื้อทั้งทีแนะนำให้ซื้อแบบนี้ดีกว่านะคะท่านผู้ชมมีบ้านมีต่อมีกระปุกออมสินแล้วก็มีบ้านนก
ได้ จ้า ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หัวใจนะคะหัวใจ3ห้องห้องที่4ก็เป็นของนักท่องเที่ยวเองนะคะคุณแม่อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวไหมคะที่จะเข้ามาเที่ยวชมที่พิพิธภัณฑ์ไทยดำเราค่ะให้คุณแม่เชิญชวนเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อยากเชิญชวนให้พี่น้อง ทุกท่าน มาชมพิพิธภัณฑ์ให้หน่อย อยากให้มีกำลังใจด้วยจะทำผลิตอันทุกอย่างให้ดีขึ้นค่ะ
นะคะและยังมีผลิตภัณฑ์อีกหลายอย่างทีเดียวนะคะพี่แจ่มรออยู่แล้วช่วงนี้ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
จ้า ค่ะ ดีค่ะ
หลังจากที่คุยกับแม่โกมาแล้วนะคะแอบรู้มาว่าพี่แจ่มมาช้อปปิ้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ได้อะไรบ้าง
พี่ได้เสื้อผ้าฝ้ายที่เป็นสัญลักษณ์ของไทยดำเลยนะคะแต่ดีๆเคยซื้อไปแล้วราคาถูกด้วยนะคะเป็นสินค้าที่ชาวบ้านเขาทำเองกับมือนะคะเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะอุดหนุนนะคะใช่ค่ะ
อืม ค่ะ อืม มีเสื้อไทยดำ
มีเสื้อไทยดำมีผ้าถุงนะคะมีแบบเป็นผ้าย้อมครามด้วยนะคะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวน้องแอ้หลังจบรายการค่อยไปเดินดูนะคะค่ะ
<laughs> แล้วมีผลิตภัณฑ์ที่รับประทานได้ด้วยไหมคะพี่แจ่ม
รับรองได้แน่นอนค่ะ มีค่ะ มีรวมทั้งผลิตภัณฑ์เสริมความงาม
อ๋อ
มีพวกสบู่มีอะไรอย่างนี้นะคะที่ทำมาจากธรรมชาตินะคะ
อือหือ อ๋ออ๋อค่ะก็มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะนะคะอย่างที่ทางกล้องเราจะได้จับภาพมาให้ดูนะคะทั้งเรื่องของงานฝีมือเรื่องของผลิตภัณฑ์จากผ้านะคะมีหลากหลายรูปแบบทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ นะคะค่ะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ของประดับตกแต่งบ้านก็มีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่เรามาแต่งชุดไทยดำอย่างนี้นะคะแม้ว่าจะไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าทางนี้เขาก็จะมี
ค่ะ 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 ค่ะ
เงินบาทของท่านเนี่ยช่วยสานฝันให้ชาวไทย่
ใช
ดำยังอยู่นะคะก็สามารถที่จะอุดหนุนกลุ่มสมาชิกได้นะคะถ้าเกิดว่าท่านซื้อผลิตภัณฑ์แล้วก็อยากจะอุดหนุนก็สามารถหยอดกล่องได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่หยอดกล่องได้ค่ะเท่าไหร่ก็ได้
ค่ะแนะนำเส้นทางมานิดนึงค่ะพี่แจ่มคะถ้าเราจะมานะคะ
ค่ะ ค่ะ มาจากถ้าเป็นจากตัวเมืองเมืองเลยนะคะระยะทางก็ไม่ถึง
ค่ะ
40 กิโลเมตรนะคะ เส้นทางสะดวกนะคะ
อืม
ก่อนที่จะเข้าอำเภอเชียงคานก็จะเลี้ยวขวานะคะก็จะมาเจอหมู่บ้านไทยดำนะคะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงจุดนี้นะคะ ตรงที่เราจะไปบริจาคผ้าห่มให้กับน้องๆด้วยนะคะ ที่บ้านโพนในส่วนหนึ่งก็อยู่ถนนเส้นนี้เช่นเดียวกันนะคะค่ะ
อืม อืมค่ะ
แล้วก็มาแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ บรรยากาศด้านหลังเราจะเห็นภูเขา นั่นก็คือ
อืม
เขาแก้วนะคะค่ะ บรรยากาศตอนเย็นก็สบายสบายแล้วก็จะมองเห็นทุ่งนานะคะ
อ๋อ
ตอนนี้ข้าวเขาก็เริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วนะคะค่ะนะคะ
อืมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะให้ท่านได้มาเที่ยวที่เมืองเลยนะคะแวะมาที่พิพิธภัณฑ์ไทยดำด้วยวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยนะคะพี่ไคลิกาศิลปภาเดโชที่ให้เกียรติมาพาทีมงานคลิกไอเดียมาในวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
หมดเวลาในการนำเสนอรายการแล้วนะคะวันนี้ดิฉันประพินพิษพัวโสพิษและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ตรงจุดนี้นะคะจะบอกว่ามีที่เดียวในภาคอีสานเรานะคะ
ค่ะ
เป็นหมู่บ้านไทยดำนะคะ